ถือว่าบ่ให้พักเลยทีเดียวนะครับสำหรับกระแสดราหมอกดราม่าต่างๆเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คง เป็นเรื่องที่ บ่ค่อยลื่นหูต่อใดเนาะครับเนาะสำหรับในกลุ่มกลุ่มหนึ่งมี เอฟ ซี จังใดบ่ฮู้นะครับได้มาโพสต์นะครับ ถือว่า เป็นเรื่องที่ บ่เป็นตาโพสต์ดอกครับบอกง่ายๆบ่เป็นตาสิแตกดอกอืมโพสต์ว่าจังใดดีครับ หนังบ่เป็นตามีคุณภาพ บังคับให้คนในวงกับ เอฟ ซี เหมาบัตรให้คนเบิ่งฟรี อืม แล้วพี่น้องนะครับ พี่น้องว่าเขาสิว่าผู้ใดล่ะเออกำลังสิสายหนังอยู่นี่ เขาซื้อถึงไผครับ บอกเลยนะเออช่วงนี้ ถือว่าเป็นฟอร์มยักษ์อีหลีสำหรับบอโจที่สิสร้างหนังขึ้นมาเนี่ยครับ ซึ่งศิลปินนี่ บ่ว่าสิเป็นยูทูบเบอร์ต่างๆหรือว่า หมอลำนำกันนี่หลายๆคนนะครับที่สิเข้ามาร่วมแสดงนี่ครับ สงสัยสิเกิดความอิจฉาริษยา ในสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา แล้วก็หาเรื่องเว้าเรื่องว่าตัวครับบาดนี้ ว่าหยังครับบาดนี้ก็ว่าหนังเพิ่นแต่ขนาดบ่ทันสร้างยังว่าเนาะเออบ่ทันแล้ว แม่นสิเหมา ก็สร้างเพิ่นเปียงล่ะ มันไปเกี่ยวอีหยัง เพิ่นบ่ได้บังคับผู้ใดดอกครับเงินมันอยู่ในกระเป๋าไผกระเป๋ามันมันสิบังคับกันได้บ่ เงินในกระเป๋าผู้อื่นเจ้าไปจกได้บ่คันแต่ว่าถูกฟาดโลด แล้วเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องของเพิ่นไหมเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ตัวเงินเพิ่นไหม มันสิยากคักยากแน่เนาะคนเฮานี่ ก็มีผู้สนับสนุนเพิ่นนะครับถ้าขนาดนี้ก็ยังมีคนสนับสนุนเด้ ก็เข้าใจอยู่เด้อครับว่าอาจจะเป็นตัวเจ้าของนั่นล่ะเฮ็ดเองอืมเพิ่นว่าจังซี่นะครับ ก็เป็นธรรมดาของโลกโซเชียลล่ะจ้า เออไผสนับสนุนก็ได้นาไผบ่เหมาบัตร ก็ทัวร์ลง ว่าบ่รักองค์กรบ่สนับสนุนองค์กร นี่แหละครับ อาจจะเป็นเพิ่นนั่นละเออเฮ็ดขึ้นมาหลายๆเฟซสนับสนุนของตัวเจ้าของที่เว้ามา เนาะครับ หลายๆคนก็มาตอบนะครับว่า บ่เข้าใจว่าเป็นหยังต้องไปยุ่งกับเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นบ่ได้บังคับผู้ใดเดะล่ะ อยากเบิ่งก็ไปบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องไปก็แค่นั้น การที่มีคนเหมาก็มันก็เป็นความสมัครใจส่วนบุคคล บ่เห็นว่าต้องเหมาทุกคนเลย อันไหนที่บ่สร้างสรรค์อย่าเอามาเว้าดีกว่า เว้าเพื่อให้คนเจ้าของมาด่าแล้วก็แต่งเรื่องขึ้น การเฮ็ดหนังนะครับ หรือว่าเฮ็ดเพลงนี่ มันก็ต้องโปรโมทเป็นธรรมดา เพิ่นบ่ได้จำเป็นต้องบังคับว่ามึงมาซื้อซอยกูเด้อ บ่ซั่นมึงออกไปจากวงกู มันบ่มีหรอกครับ นอกจากคนสิหาเรื่องซื่อๆนี่ มันเป็นจั่งใดบ่ บ่เข้าใจนะครับว่าความคิดของเพิ่นนี่ มันเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้มันก็ต้องขอชื่นชมเพิ่นครับ ในลูกทีมเพิ่นที่สนับสนุนเอาองค์กรของเพิ่นเพียง เพิ่นก็ย้านกันขาดทุน เพิ่นก็เหมาบัตรเหมาโรงให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เข้าไปเบิ่งนะครับ แม่นสิเหมาให้ผู้ใดเบิ่งก็ได้ตัวครับ อยู่ซื่อเหมาทิ่มนี่นะไผสิเบิ่งก็เบิ่งเพียง บ่เบิ่งก็แล้วแต่เพียง มันผู้ใดบังคับไผได้ดอกครับ เออ มันก็เป็นสิทธิ์ของไผของมัน นี่จังซี่ครับ จังน้ำเพชรสตูดิโอจังซี่นะครับ เพิ่นสิพากันไปเบิ่งอย่างเฮียหน่อยจังซี่ครับ เพิ่นก็เหมาหนึ่งรอบ เออ บาดนี้จังป๋อมแปม ออมแอม ก็เป็นศิลปินในค่ายเพิ่น มันก็คงมีอีกล่ะครับ ว่าผู้ใดแน่สิมาเหมานั่น เพิ่นอยากเหมา เพิ่นมีเงินเหมา เพิ่นบ่ได้ไปเอาอิหยังบังคับ ลักวิ่งชิงปล้นเอามาเหมานะครับ เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่หั่นเนาะ เฮ็ดงานเพิ่นได้บ่ครับ เจ้าฮู้บ่ว่าเพิ่นได้หลายได้น้อย แต่ละมื้อรางวัลน้ำใจ เออ บ่ว่าสิเป็น YouTube YouTube เพจ มันก็มีรายได้ทั้งนั้นครับ นี่แหละครับ เงินมันเข้ามาหลายทาง และเพิ่นสิเจียดส่วนหนึ่งนี่ เออ เพื่อเข้าไปเพื่อสิซอยสนับสนุนองค์กร มันสิบ่ได้เชียวหรือ เพิ่นอยู่หั่นนะครับ ก็ถือว่าสร้างชีวิตเลยเด้ ศิลปินอยู่หั่น แต่กี้สิขนาดนี้บ่ สิมีเงินมีทองขนาดนี้บ่ บ่มีครับ แต่มาพอมาอยู่นี่แล้ว มันได้ครับ มันเฮ็ดมันถือว่าเพิ่นประสบความสำเร็จ ก็ต้องชื่นชมเพิ่นครับ เรื่องแค่นี้นิดๆน้อยๆครับ เล็กๆน้อยๆเฮ็ดไปโลดครับ เฮ็ดได้นะ มันบ่ได้เสียหายดอกครับ แม่นหยังก็ตามเด้อครับเด้อ คนเฮาถ้าสิเฮ็ดดีนี่เฮ็ดโลดครับ บ่ต้องไปว่าหยังดอกครับ สำหรับสิ่งที่ผมเฮ็ดมาเนี่ยมันก็ดีทั้งนั้นล่ะครับ อืม มันเฮ็ดให้คนเห็นเด้ บางเทื่อนะผมบอกเรื่องนี้มันก็เป็นความกตัญญูอย่างหนึ่งเลยล่ะ เอา ถือว่าเจ้าเกิดมาได้เพราะไผ เจ้ามีเงินมีคำอะ มีอยู่มีกินเพราะไผ อืม คิดง่ายๆแบบนี้ครับ คนเฮาถ้าบ่กตัญญูน่ะมันบ่เจริญดอก อย่าสิคิดว่าได้แล้ว โอ้ยละโมบโลภมาก พ่อนี่เขี้ยวคัก เห็นแก่โตคัก ไผเขาก็มองออกครับ มันเป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละครับที่เฮ็ดแบบนี้ อืมเฮ็ดให้ฮู้ให้เห็นครับ หรือว่าง่ายๆคนเฮามันยังบ่แล้งน้ำใจ เฮ็ดไปโลดครับ ผู้ใดสิด่าหมอกด่ามามันบอกเลยว่าไร้ความคิดครับเฮ็ดแบบนี้ เอาอีหยังมาคิด คิดดีบ่ได้คิดได้แต่แนวบ่ดี นั่นบางคนก็สิคิดแบบนี้แหละครับ เอาความอคติความบ่ชอบของตัวเจ้าของนะครับ มาเว้ามาว่าซื่อๆคือกะแหนกะแหนแซะบ่มักจังซี่แหมเอออย่างครูว่าหั่นคือกันเห็นบ่คั่น อยากทัวร์ลง อยากได้ยอดวิวอยากได้ยอดยอดแชร์อยากได้เงินอืม นั่นคอนเทนต์ คอนเทนต์บ้าๆบอๆก็มีครับ มันบ่แม่น ว่าตัวเจ้าของ เฮ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวก็เจอเรื่องราวนะครับดังอยู่ดังในทางบ่ดีอย่าเฮ็ดต่อครับ เสียชื่อตัวเจ้าของเปล่าๆอืมถ้าเฮ็ดดีนะเฮ็ดลงไปครับ เฮ็ดให้ผู้อื่นว่านะอย่าเฮ็ดดีกว่าเนาะ อย่าสิไปดังแนวซั่นดังญ้อนคนว่าโอ้ มัน เสียชื่ออีหลีครับ บางเทื่อคนมันคิด บ่ได้คิดบ่ออกก็มีเด้ คิดตื้นๆหวังแค่จั่งซั้นซื่อๆมันก็มีนะครับบ่คิดว่าสิให้มันอยู่โดนจักหน่อยเนาะอืมอันนั้นก็แล้วแต่ดอกครับเอาคิดเอาโทษตัว เว้าบ่ได้สมอง